เราต้องไปตำหนิใครก็ไม่รู้ ที่ทำให้การปะทะครั้งนี้มันเกิดขึ้น ไม่ได้ เราต้องไปตำหนิคนนั้น วันนี้เนี่ย พวกผมอ่ะ ก็ทำหน้าที่ของพวกผม ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ผมก็ทำหน้าที่ของผม ผมก็รับใช้พวกท่านทุกคน ไม่ว่าหัวหน้ารัฐบาลจะเป็นนายเป็นนางเป็นนางสาวหรือว่ามียศ พวกผมก็ทำงานรับใช้ เพราะฉะนั้น อย่าด้อยค่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าด้อยค่ากัน วันนี้มันพิสูจน์แล้วครับว่า ตลอดระยะเวลาของพวกเราอ่ะ ทหารเราอ่ะ เตรียมกำลัง เราทำสองอย่างนะครับหนึ่ง เราเตรียมกำลัง สอง เราใช้กำลัง นั่นหมายความว่าตอนเราใช้กำลังน่ะเราก็ใช้กำลังตามอย่างที่เราเคยเตรียมมา แม้ว่าเราจะไม่เคยปะทะมาในระยะเวลานานแล้วนะแต่วันนี้เราก็ยังสามารถรบได้ เพราะว่าเราเตรียมกำลังมาเป็นอย่างดี พวกท่านวางใจได้ว่าน้องๆทหารทุกคนเนี่ย เขาได้รับการฝึกมาเป็นมืออาชีพ ไม่มีใครหรอกไม่เป็นทหารอาชีพ พลทหารคนหนึ่งก็คือทหารอาชีพครับเพราะเขามีความเชี่ยวชาญของเขา ก็อย่างที่บอกอย่ามาด้อยค่าน้องๆพลทหารผมว่าไม่ใช่ทหารอาชีพไม่ใช่ ไม่ใช่ ประเด็นที่ตามมาคือนะครับประเด็นที่ตามมาคือผมขออนุญาตเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องมาดูโรที่อเมริกาไปจับมาดูโรได้อะ ท่านทราบไหมว่าเขาส่งสายข่าว ไปแฝงตัวอยู่ที่บ้านมาดูโรอะตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ไอ้สายข่าวคนนี้สามารถกระดิกนิ้วเรียกหมามาดูโรมากินขนมได้ ผมถามว่าตอนส่งสายข่าวไปเนี่ย ใช้งบประมาณไหม ใช้ แต่พวกท่านไม่รู้ หลังจากนั้น ไอ้คนนี้เนี่ย มันก็ถ่ายภาพที่อยู่ของมาดูโร แล้วมันก็จดว่ามาดูโรเนี่ย ใช้ชีวิตแบบไหนยังไงนอนกี่โมงนอนห้องไหนวันนี้นอนที่นี่วันนี้นอนที่ฐานรู้หมดทุกวัน เสร็จแล้วอเมริกาเนี่ยก็ไปทำแบบจำลองบ้านมาดูโร แบบจำลองเท่าของจริง ทำเหมือนขึ้นมาเลย แล้วซ้อมเข้าไปจับมาดูโร ทุกวัน วันหนึ่งเป็น10เที่ยวเป็น100เที่ยวซ้อมจนกระทั่งเกิดความเชี่ยวชาญ ซ้อมจนกระทั่งมันสามารถใช้เครื่องเป่าไฟอ่ะ สามารถตัดประตูนิรภัยแล้วเข้าไปจับมาดูโรได้อ่ะ เวลาปฏิบัติการจริง มันใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินสูงจากพื้นดินแค่100 ฟุต สัญญาณจับไม่ได้ ตอนก่อนเข้าตัดทุกสัญญาณ สัญญาณการสื่อสาร สัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดหมด ไฟฟ้าตัดไฟดับ มันทำให้เครื่องยิงต่อสู้อากาศยานของมาดูโรอ่ะมันใช้การไม่ได้ เพราะมันถูกตัดไปหมดแล้ว แล้วเข้าจับใช้เวลาเพียงแค่ 28 นาที จับกลับไปที่อเมริกาแล้ว นั่นผมแค่อยากจะบอกว่านี่คือผลของการเตรียมกำลังที่มีความเข้มข้น และใช้งบประมาณสูง เราไม่สามารถบอกได้ว่าอีก 10 ปีข้างหน้า มันจะเกิดไหม ยุทโธปกรณ์ที่เราซื้อวันนี้ 10 ปีข้างหน้าจะได้ใช้ไหมเราบอกไม่ได้ เพราะว่าการจัดองค์กรของกองทัพอ่ะมันไม่เหมือนองค์กรอื่นครับ เมื่อไม่ได้ใช้ และที่สำคัญไปกว่านั้น องค์กรของเราเนี่ยมันมีความซับซ้อนกว่า ใครก็ตามที่จะขึ้นมาควบคุมพวกเราเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ วัดผลิตผลของงานทางการทหารในยามสงครามเนี่ย มันวัดได้เมื่อคุณรบชนะ คุณอยากจะให้วัดตลอดไหมล่ะ วัดเราไม่อยากให้เกิดการปะทะ เราจึงพยายามรักษาบรรยากาศของความเป็นเพื่อนกันสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ดังนั้น ถ้ามีคนบอกว่ามันไม่มีแล้วการรบเนี่ย ท่านเชื่อไหม ว่าพวกผมเนี่ยยินดีและดีใจมาก เพราะนั่นคือความสำเร็จของพวกผม สามารถทำให้พวกท่านรู้สึกได้ว่ามันปลอดภัย ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ปลอดภัย แต่ผมสามารถทำให้พวกประชาชนในชาติรู้สึกได้ว่าปลอดภัย แสดงว่าการทำงานของผมนั้นมีประสิทธิภาพ แต่การปะทะครั้งล่าสุด มันเกิดขึ้นเพราะฝ่ายทหารใช่ไหม ไม่ใช่ การปะทะครั้งล่าสุดมันเกิดขึ้นจากฝ่ายการเมือง มันทำให้มันเกิดการปะทะ เราพยายามรักษาบรรยากาศของความมีสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านอยู่แล้วครับวันนั้นวันนี้พวกเราทุกคนมาร่วมกันรำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งยังมีน้องๆทหารตำรวจที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน ดังนั้นสิ่งที่เราคิดวันนี้และร่วมกันคิดเป็นฉันทามติวันนี้คือ เราคือคนที่ร่วมกันปกป้องชาติของเราตามหน้าที่ของตนเอง
สถานการณ์ตอนนี้ชายแดนเป็นไงบ้างครับพี่
ตามแนวชายแดนปัจจุบันนี้นะครับ เราอาจจะเห็นว่าฝ่ายเขมรมันยิงเป๊าะแปะเป๊าะแปะเป๊าะแปะนะ
มันชอบเผลอๆยิงมานี่ฮะ
สิ่งที่เขายิงเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า เขาขัดแย้งกันเองภายในประเทศ
อ่า
สิ่งที่เขายิงป๊อกแป๊บแสดงว่าหนึ่งขัดแย้งกันเองไม่สามารถคุมกันเองได้เพราะ
ครับ
ทหารส่วนแรกเนี่ย
ฮะ
ฮุนเซนคุม
อ๋อ
ฮุนเซนเนี่ยบอกว่า กูเอาเงินสแกมเมอร์
<laughs>
แต่ปล่อยให้ตระกูลเตีย เอาเงินตามแนวชายแดน
อ่า
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ตามแนวชายแดน ตระกูลเตียรับ
อ่า
แต่ตระกูลฮุนขอสแกมเมอร์
อ่า
เหตุการณ์ที่เกิดคือเอ้า มึงปิดด่านกูอะ แล้วใครเสียประโยชน์ เตียหรือฮุนเตียหรือฮุน
<laughs>
เตียเสียประโยชน์
อ่า
พอเตียเสียประโยชน์เตียก็เลยบอกว่างั้นกูแกล้งปะทะเลย
อ่า
ในเมื่อกูไม่ได้อะไอ้ฮุนมึงก็อย่าได้
เอา
นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่ามันไม่มีความเป็นเอกภาพของกองทัพ
อ่าอ่า
ยิ่งเขายิงป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะเท่าไหร่ท่านบอกได้เลยว่ามันยิ่งเป็นความขัดแย้งของเขาฝากมาถึงฮุนเซนด้วยนะครับ
ฮะ ครับฝากว่าไงฮะ
ไม่ฝากว่า
<laughs> อ๋อ